สวัสดีครับ คลิปนี้ จะไป
เจ้าของบ่อกันแล้วนะ เจ้าของบ่อนั่นน่ะ
หว่านแหหว่านปลาหาปลากันครับ
เสื้อลายเจ้าของบ่อ
มากับ น้าครับ
โอ้ยน้ำไหลไปนี่
บริเวณนี้เมื่อก่อน 20 ปีที่แล้วนี่เป็นทุ่งนานะครับ
สวนลำไย
ตอนนี้ถมทำอะไรครับน้าเต้า
ถมทิ้งไว้ให้น้องปลูกบ้าน
นู่นนะครับ เสื้อลายเดินไกลๆนู่นครับ เจ้าของที่ ก็น่าจะเปิดโรงงานนะครับ
ของเขาน่ะแปลงบ่อน่ะของเขาน่ะย่ายกให้ละโอนกันละ
โห เดิน เดินง่ายเดินสบายเลยเนาะน้าเต้าทำแบบนี้
ถมแล้วไงแต่ก่อนลงมาไม่ได้ ย่า
มาไม่ได้ครับ เมื่อก่อน
มีแต่ปลาช่อนเนาะในบ่อ
ไม่ได้หรอกครับ อันนี้ ทีมงานครับ
อยู่นี่ละ
นี่ครับ มือหนึ่งของคลองไผ่เนี่ย สอนมวยผมเลยนะเนี่ย คนนี้สอนมวยผมนะครับ เนี่ยนะพลเนี่ย
ขอดูผลงานก็แล้วกัน
ดูครับนักมวยจะมาหว่านแหครับ
โอ้นั่นเดี๋ยวปลาช่อนขึ้น
คนเอ้ยซื้อเครื่องตัดหญ้าให้พ่อซะสักอัน
นั่น
พ่อจะได้ไม่ว่าง
ไม่ต้องไปทำอะไรดอก
ไม่เข้าท่าซื้อเปนะพุงยื่นหลก
นั่นน่ะปลาช่อนน่ะตรงกลางนั่นแหละ แต่ปลาช่อนขึ้นอยู่ปุ๊บ
วีไม่ถึงหรอกไก่
ปากมันจะขึ้นปุ๊บ มันอยู่กลาง
บอกแค่นี้ปลานี่ไม่ใช่นกไม่โอ้โห
โอ้ไม่ใช่น้อยเยอะ
มันเพราะว่าฝนตกทีมันก็มาเนาะ
ปลาช่อนก็เยอะ
ครับ เพราะเมื่อก่อนมันเป็นทุ่งนาไงครับ บริเวณแถวนี้
ฟักทองมีลูกไหม ไม่มีแต่เครือ
มีฟักทองแล้ว
โอ้โหมะเขือเทศอย่างดกเลยแป้งไปดูที่นู่นนะ
นอนเว้ย
คืออยู่ด้วยนี่
โอ้ฝีมือนี่
โอ้โห แม่ง ลงสักคนไงดิ
เอาฝีมือหวานแตกขนาดนี้นี่
พ่อจะล่ำเลย
เอาค่ะดีตะคุย
ทั่วเอาทั่วอย่าให้น้อยห้น้าเอาทั่ว
โอ ไม่ใช่แหลงไปคนก็ลงตามซะล่ะ
ไม่ใช่เหปลาไหลนะไม่เอานะ
คนก็ลงด้วย
ลึกนั่นน่ะ
เอาแล้วครับ โอ้โห
เป็นสามเหลี่ยมผืนผ้า
ลงมาลงมาป้อง
ใส่กางเกงที่จะใส่กางเกง
ลงควานลง
ได้ใส่มาอีก ได้สายมานี่ ใส่
มาแล้วครับ
ฮะ
ใส่ดักกุ้งพ่อนะ
ก่อนมารับดิ เอาไอ้นั่นมาลอง
โอ้
ยางมอเตอร์ไซค์ทีนี้
โอ้
ใครจะรู้
โอ้ หมุนกันหมดแล้วครับทีนี้ ป้อมจับนี้ไว้ป้อม
เอ้ยตัวเล็กปล่อยเลย
ก็จังเขียวนะ
เอามองลงไปดิก่อนไป เอามองไหม
จะได้วัดลง ปล่อยมันดิ้นก่อน
แกมองกันอยู่ครับตอนนี้
ไอ้นี่เด้อ
เรียบร้อยแล้วครับ
ถูกไหม
แหของเราก็
ไปแล้ว
รื้อสำเร็จแล้วครับหนึ่งอัน
โอ้ถูกไปถูก
นี่ครับ
ท่านทีนี้รอบแรกถูกท่าน
มันก็ตาย
โอ้ยดุกตัวนี้ใหญ่อะ
ว่าจะให้แม่มึงลาบสักหน่อย
เออ อ้าว
ดูให้ตอนนั้นมัน
สวัสดีครับ
โลกว่านะ ไปเดี๋ยวลองไปเอามุมมันดู ว่ามันจะเข้ามุมมันแหละ
อ๋อติดมองด้วยครับทีนี้ แล้วก็ล้อมแหกันแล้วครับ
มีขอนไม้อยู่ตรงนี้นี่หว่า
ขอนไม้เหรอจะคุ้มขอนไม้
คุมอยู่นี่เลยยืน
ต้องไปเอาอะไรมา อุ้ยเฮ้ยถือไปด้วย ปึ๊บ
โอ้โห ตัวนี้ ไม่ต่ำกว่า2 โลมั้งครับนี่นะพล
นี่
ได้ไหมครับตัวนี้
โลกว่า
โลกว่า มีติดมองได้ด้วยนะ
อ่ะส่วนเดี๋ยวยกไว้เอาไม้มา เพื่อนเอาไม้มา
ได้ปะ
โอ้ย
นั่น
เอา
โอ้โห
ว่าแล้วไอ้ผีต้น
มาเลย
อย่าไปยกข้อมันไม้มันกระโดดพอบอกก็อย่าไปยกข้อมัน
ไอ้ผีนั่นน่ะ มันอยู่ในไม้ลูกเดี๋ยวเหยียบข้างล่างออกดีๆก่อน
เหยียบข้างล่างดีก่อนตรง
แล้วต้องยก
ปิดตีนไว้ปิดตีนไว้
นี้อย่าเพิ่งไปย่ำ
มันไม่ไปไหนหรอก
เอาปลาเต่าไม้นี้ได้ไหม
มันไม่ไปไหนหรอกไอ้ตัวนี้มันออกจากป่าแล้วคอยดักมันเอา
ฮัลโหลครับ
นี่
นี่ล้วงเนี่ยมัน
มาแล้วยัดไปเลยนั่นแหละยัดเลยยัดเลย
นี่จับนี่ก่อน
จะใส่นี่เลย
นั่นแหละเอายัดไปเลย ค่อยไปปลดแทน
วิ่งเลยอ่ะ
นั่นละ
เอาจิ้มเลยก็ได้
มันอยู่นอกแขนนี่เหรอ
ช่อนครับช่อน
เอ้ยอยู่นอกนี่หว่า
โอ้ เอาบีบต้นบีบบีบพ่อ
เอาบีบ
ป้อมคายถุงปุ๋ยพี่หน่อย
บีบบีบ บีบ
ช่อนนี้อึดนะ
เฮ้ยโยนโยน
ลบลบลบ
แล้วเอามันถังอยู่ไหนวะ
ผมก็ปิ้นหาข้างในตั้งนานมาอยู่นอกแหนี่
เจ็บมือ
ล่ำไปหลายแผลแล้วนี่
โอ้โห
ตั้งนาน
กับมือนะ อยู่ไหนมันนี่กับ
มันหลุดไปเมื่อกี้
รุ่นลูกมันหรือเปล่า พ่อ นี่รุ่นลูกมันหรือมั้ง
ไปเรามุกเขียวไป
เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ก็ ไหว เยอะแล้วครับตอนนี้ ไปครับ แพะมันร้อง
จริงเหรอ
ปิดคลิปนี้เพียงเท่านี้ครับ กับคลิปหว่านแหลงมองหาปลา บ่อน้าพลครับ
ผมจะลงแหก่อนพ่อเก็บมองก่อนผมจะ
สวัสดีครับ